哎、呀妈。 ถนนมันเหมือนดีนะแต่มันคดเคี้ยวอะ่ะเนาะต้องขับดีๆหูเริ่มอื้อแล้วจ้ะ บนยอดเข่าแล้วนะจ๊ะ เสียวมากอ่ะนี่นะบนยอดเขาเนี่ยเราพี่ลี่ขับอ่ะ ตกบนเขาสูงสุดน,นะจ๊ะคือหนาวมาก ลมแรงมากเลยอะจะมาดูน้ำตกนะจ๊ะมองข้างล่างเสี่ยวมากจ้าคือจะเป็นโขดหิน เขาทำดีนะทางเดินอะ่ะเนาะไอตรงน้ําตกขุนกรนนะ่าจะทำงี้เนาะทีเราไปน้ําตกขุนกรนเหมือนกันนะต้องเดินระวังเลยอนะ่ะแต่สวยเสียวด้วยแหละขุนกรอนอะ่ะมั้ยเสียว ก็เพียงนิทไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนคุณจะเจอมาร์โควิดนะคะตกอยู่ตรงนี้เฮ้ยตงสยงนี่นี่ไรสดคือเสียวมากอ่ะดูดิ 没声了。 ああ、これで。 ลุมกินน้ำจ้าสวยไหมนี่ <c oughs> ดูนะที่เราขึ้นมา ที่เราขึ้นขึ้นลงลงนะคะนี่นะคะแล้วก็ไปตรงนู้นนะจ๊ะ เหนื่อยมากทั้งเหนื่อยตรงนี้ทั้งเหนื่อยนะจ๊ะคือเด็กมันบอกว่าเราถ่ายรูปทุกคันอ่ะมันนาน แล้วก็เหนื่ยอยกลับแล้วนะคะคือจะไปเริ่มเหนื่อยมากไปเลย ไปเลยลงมาจากน้ำตกแล้วนะคะถึงแล้วจ้าลงจากเขานะคะนี่นะคะไม่มีกลับทุกช่วงปลาดิบัล ขากระับไม่เหมือนกันนะเนาะขากลับมันเป็นอย่แบบเอ้ยนี่วัวข้างทางจ้าเออขากละับมันจะเป็นแบบว่าพุ่งพุ่งืนเตี้ยๆเนาะเนขาไป Continuer tout droit sur route de Prizac. Pour à Lille, Brest et Mulhouse, 23 à Paris, à Bourges, 25 degrés à Nantes et à Lyon, 26 à Bordeaux, 27 pour Toulouse, Nice et 32 à Montpellier. Photographier, on, on, on Peut faire des vidéos euh, oui. de faire oui. euh, de oui. de Merci beaucoup, Merci Merci. beaucoup. Bankador, répondu à nos questions sur France Info, président de